ทุกคน เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับดูนะคะว่าเมตตากินผักได้กี่อย่าง
วันนี้เปิ้ลและเมตตาจะพาทุกคนไปชิมผักในไร่กันค่ะ เราจะชิมอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยนะคะ
อย่างแรกเลยลูกมัลเบอรี่ แบล็คมิ้นท์ สมุนไพร ผักชี ต้นหอม ใบแครอทก็กินได้นะทุกคน ดาวเรือง จิงจูฉ่าย ตะขบ ดอกทารากอน ใบทารากอน ขอพักแป๊บหนึ่ง อัญชัน ร็อกเก็ต อิตาเลียนเคล อร่อยแน่นอน อย่าลืมมาแวะหาเปิ้ลและเมตตาได้ที่ไร่รื่นรมย์เชียงรายนะคะ